ครับวันนี้เราก็จะไปเยี่ยมที่Gontor 3ซึ่งเป็นสาขาที่มีผู้ชายอย่างเดียวนะก็มีนักเรียนไทยอยู่ประมาณ 92 คน แล้วก็มีครูที่เคยเป็นคนจากปัตตานีนะที่มาเป็น ครูประจำอยู่ แล้วก็มาแต่งงานกับ พี่น้องในอินโดนีเซียอยู่ด้วยก็เป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็รับผิดชอบนักเรียนไทยที่จะมา อยู่ใน ประเทศอินโดนีเซียก็เป็น พี่น้องท่านไหนที่มีลูกหลานที่ พร้อมที่จะเดินทางมาสู่ประเทศอินโดนีเซียก็สามารถที่จะ มาปรึกษากับกลุ่มเครือข่ายบูรณาการที่กระบี่หรือว่ามาติดต่อกับพี่น้องที่อินโดนีเซียโดยตรงได้เลยนะซึ่งมีอาจารย์ อยู่แล้วนะที่อินโดนีเซียตรงนี้ก็ รายละเอียดต่างๆก็คิดว่าหลังจากที่เราจบทริปในเรื่องของการเดินทางเราก็จะถอดบทเรียนในเรื่องของการเรียนการใช้ชีวิตในอินโดนีเซียให้กับพี่น้องที่สนใจครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะในช่วงนี้ก็อัสสลามุอะ
Allah commands to be will always become a reality.
ลัยกุมวะเราะห์มะตุล ลอฮุวะบะเราะกาตุฮ์
Everything Allah commands to be will always become a reality. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, Allah Ta'ala.
สนับสนุนโดย โครงการพัฒนาเครือข่ายการศึกษา บูรณาการอิสลามส่งเสริมสุขภาวะ
ตามทีวีทีวีเด็กได้ตาม
ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับโรงเรียน Gontor นะครับ Gontor 3นะครับหรือว่า Gontor 3 นะครับ ก็เป็น Pondok modern นะครับเป็นปอเนาะรูปแบบใหม่นะครับ คงเนื้อหาของปอเนาะแต่ เปลี่ยนวิถีของการจัดการนะครับ ชื่อว่าโรงเรียนนะครับ Gontor 3หรือว่ารุ่นมะริฟัตนะครับ เป็นชื่อของโรงเรียนนะครับ Gontor นะครับจะมีชื่อของชื่อเหมือนกันก็คือนะครับทั้ง 12 สาขานะครับชื่อ Gontor แต่ว่าจะมีชื่อของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับเป็นชื่อย่อยนะครับ Would you introduce Gontor?
Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, this we want introduce the Islamic boarding school. It is Gontor 3 in Kediri town. Okay, and in this we have much student in this boarding school. We have 1,000 and actually 100 in this boarding school, only male, all of them. So we have also Islamic boarding school of Gontor for girl in other country, in Ngawi, Mantingan, in Pare towns.
So, if we count all of Gontor's boarding school is 20 Gontors in this Indonesia. All from Thailand in this Gontor 3 is 100 students. 100 students. If we go to Central Gontor, Gontor 1, we will find 400 students from Thailand. Inshallah. Okay, thanks for attention. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดูเรื่องของการ เลี้ยงนะครับนะว่า ปอเนาะเนี้ยนะครับเขา ไม่มีเงินสนับสนุนจากรัฐบาลแต่ว่าเขายืนด้วยตัวของเขาเองโดยการที่ว่า มีธุรกิจนะครับอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่ผมจะนำมาก็คือ การเลี้ยงวัวนมนะครับการเลี้ยงวัวนมนะครับ เลี้ยงโดยนะครับนักเรียนนะครับ แล้วก็คณะครูนะครับช่วยกันนะครับ ก็ เลี้ยงนักเรียนนะครับแล้วก็นำมาขายนักเรียนนะครับเป็นการกระทำหรือว่าเป็นธุรกิจหนึ่งนะครับ ที่โดยนักเรียนแล้วก็เพื่อนักเรียนนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งนะครับเป็นปัจจัยในการสนับสนุนนะครับแล้วก็ส่งเสริม การสอนของคุณครูนะครับที่นี่ก็หลังจากเราดูในส่วนของฟาร์มนะครับก็ที่มีวัวนะครับในวันนี้นะครับที่ให้นมกับ นักเรียนในที่นี่นะครับก็โรงงานของการผลิตนมนะครับการพัชไไรนะครับการแปรรูปทั้งหมดนะครับ ที่จะไป ถึงผู้บริโภคนะครับ ครับก็เรามาถึงนะครับในเรื่องของใน การบริหารจัดการในส่วนที่2นะครับการจำหน่ายนะครับ ก็หลังจากนมในฟาร์มนะครับที่เราได้รับมานะครับก็จะนำมาขายที่นะครับ Milk Center นะครับ Gontor 3 Islamic Boarding School นะครับนะเกเดรีอินโดนีเซียนะครับก็ ในนี้นะครับ นะมีผลผลิตนะครับจากนักเรียนนะครับก็คือนม จากวัวจากฟาร์มนะครับ รายได้นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ไปสู่โรงเรียนแล้วก็ไปสู่การเลี้ยงครูนะครับก็เป็นการยืนด้วยตัวเองนะครับอีกที่หนึ่งนะครับก็ขอนำไปสู่นะครับบรรยากาศภายในร้านนะครับนะว่าจะเป็นยังไงครับ นะครับก็อันนี้ก็เป็นนะครับผลผลิตนะครับจากนมนะครับของกอนตอสนะครับ How much?
The cup ประมาณ 3,000 rupiah. 3,000 rupiah.
3,000 รูเปีย นะครับราคาก็ประมาณนะครับ8 บาทนะครับในประเทศไทยนะครับก็คือนม นะครับก็คือถ้าเป็นคิดเป็นเงินของรูเปียนะครับประมาณ 3,000 รูเปียนะครับ ก็ นอกจากมีพวกนมนะครับแล้วก็มีนมแช่เย็นนะครับแล้ว ก็เป็นลูกอมที่มาจากนมนะครับ ก็ ผมก็ขอนำเสนอนะครับในส่วนของนมนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับจากบังฟาริดครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เราได้มาเยี่ยมชมที่ Pondok Modern Gontor ที่3นะครับ <coughs> เท่าที่เราเดินดู รอบๆสถานที่เนี่ย ในส่วนของสถานที่เนี่ยถือได้ว่าเป็นสถานที่ซึ่งมีบริเวณกว้างขวางมากนะครับเพราะคงเนื้อที่ไปด้วยหลายสิบไร่นะครับ สถานที่เนี่ยค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีการวางผังอาคารมีการ อาคารมีห้องสำหรับแขกผู้มาเยี่ยมเยือนมีสนามต่างๆนะครับมีทั้งหอพักมีทั้งอะไรแล้วก็ ที่เราไปดูเรื่องโรงวัวอันนี้ก็เป็นสวัสดิการที่ดีให้สำหรับคุณครูแล้วก็โรงเรียนที่จะนำมาเป็นรายได้นะครับ เขาแบ่งสัดส่วนโรงเรียน อาคารเรียน แล้วก็ที่พักห้องพักอาศัย แล้วก็พวกโรง meeting hall อะไรต่างๆโรงมัสยิดนะฮะก็แบ่งเป็นสัดส่วนไป สิ่งที่ น่าประทับใจอย่างหนึ่งก็คือว่าที่นี่จะไม่มีภารโรง นะฮะเขาจะใช้คุณครูแล้วก็ใช้ นักเรียนนักศึกษานั้นเป็นผู้ที่ทำความสะอาดนะฮะก็ในส่วนของความสะอาดนี้โดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคอาจจะมีแค่บางมุมบางจุดที่อาจจะดูสกปรกอาจจะดูไม่เรียบร้อยบ้างนะฮะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาคล้ายๆกับบ้านเรา ส่วนหนึ่งซึ่ง น่าเป็นส่วนที่ประทับใจก็คือว่า บรรดาครูอาจารย์อะไรต่างๆเนี่ย จะดู look smart นะครับเขาจะแต่งตัวเรียบร้อย ผูกเนคไทใส่สูทและทำให้อาจารย์เนี่ย ดูเป็นผู้ที่มี วุฒิภาวะมีวุฒิฐานะดีนะครับมีบุคลิกภาพที่ดีมีอัคลักษณ์ที่ดีซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่จะ เป็นครูแล้วก็เป็นผู้ที่จะสอนให้กับเด็กๆอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นนโยบายของเขานะครับน่าจะเป็นนโยบาย ในส่วนของจุดอื่นๆที่น่าประทับใจก็คือว่า เรายังไม่ได้คุยกับเด็กนักเรียนกับนักศึกษานะครับ โดยภาพรวมของเวลาเรามาเยี่ยมที่อินโดนีเซียทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าในการศึกษาของเขาเนี่ย ในขั้นตอนหรือว่าวิธีการจัดการเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ย น่าจะดีกว่าบ้านเรานะฮะเพราะเด็กที่นี่มีจำนวนถึง 1,600 คน 1,400 ถึง 1,600 คนหรือบางที่อาจจะถึง 4,000 คน เป็นวัยรุ่นวัยม.1 ถึงม.6 เป็นวัยที่กำลังวัยรุ่นอยู่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากที่จะจัดการกับเด็กซึ่งกำลังคึกคะนองวัยคึกคะนองวัยอยากรู้อยากเห็นวัยอยากทดลองอะไรต่างๆด้วยจำนวนคนนักเรียนที่มากๆและเขาสามารถที่จะจัดการเด็กให้อยู่ภายในกฎในระเบียบให้มีระเบียบวินัยได้เนี่ยถือว่า สุดยอดของการจัดการ คนหมู่มาก ลองนึกดูคน นักเรียนถึง 4,000 คนมากินนอนอยู่สถานที่เดียวกันนอนหอพักด้วยกันทั้งหมด โดยที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยไม่ได้ไปกลับไปกลับอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาสามารถจัดการได้เป็นอย่างดีนะฮะอันนี้น่าจะเป็นจุดแข็งและเป็นจุดที่น่าประทับใจของเขานะฮะเราน่าจะ จริงๆวิถีของการเรียนแบบปอเนาะอย่างเนี้ย ถ้าสังคมทางบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นเคยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรามีบางจุดซึ่งอาจจะต้องไปปรับแก้ไข ให้เข้ากับความเป็นปอเนาะบ้านเรา แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้นได้นะฮะ เท่าที่สังเกตจะเห็นได้ว่า เขาไม่ค่อยจะแคร์ในเรื่องของ คล้ายๆว่า จบมาแล้วต้องมีชาด้าต้องมีอะไรต้องมีหลักสูตรหรือว่าต้องมีอะไรมากก็คือคนของเขาก็คือสามารถจบมาพูดได้ อยู่ในสังคมได้ทำมาหากินได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของการศึกษาแล้วนะฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ คณะ ในเครือข่ายโรงเรียนบูรณาการอิสลามอันดามันนะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับโรงเรียนแห่งนี้ก็ เป็นโรงเรียนที่มีจุดเน้นหลายอย่างที่สามารถเราจะนำพากลับไปประยุกต์ได้ก็คือเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของทักษะทางด้านภาษา โรงเรียนนี้จะสอนตั้งแต่ระดับมัธยม1จนถึงระดับชั้นมัธยม6นะครับแต่ว่า ภาษาที่ใช้ในการเรียนการสอนส่วนใหญ่แล้วนอกจากชั้นม.1 ม.2 ถึงม.5 นี้เขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษและก็ภาษาอาหรับในการสอนผมได้ไปเดินลองสังเกตการแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่นักเรียนนั้นจะสามารถตอบคำถามที่เราถามเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับซึ่งในส่วนนี้แม้ว่าเขานั้นไม่ได้สัมผัสกับชาวต่างชาติมากเหมือนคนประเทศไทย ซึ่งเราเมื่อก่อนเราคิดว่าการจะพูดภาษาอังกฤษได้นั้นจะต้องสัมผัสกับชาวต่างชาติมากแต่ที่นี่นะครับชาวฝรั่งชาวตะวันตกนี้มีน้อยมาก แต่ว่าทุกคนนั้นสอนภาษาอาหรับสอนภาษาอังกฤษและก็พูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีนะครับโดยทั้งที่ว่าครูผู้สอนและก็นักเรียนนั้นก็เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับนะและก็ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการดูแลนักเรียนนะครับนะการดูแลนักเรียนนี้ก็จะเป็นแบบพี่สอนน้องก็คือให้นักเรียนที่จบจากชั้นม.6 นะครับนะจบจากชั้นม.6 ก็จะอยู่ที่นี่1ปีนะเป็นการคิดมัดช่วยสอนครูโดยที่ว่าครูเหล่านี้นั้นนะไม่ได้รับเงินเดือนหรือว่าค่าตอบแทนใดๆนะครับนะเพียงได้รับสวัสดิการแต่ว่า นะดูแล้วทุกคนก็มีความสุขและก็มีความทุ่มเทในการพัฒนางานศาสนาตรงนี้นะครับนะตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องนะปลูกฝังให้แก่เยาวชนของเรานะครับนะก็อัลฮัมดุลิลละห์โรงเรียนกอนโตรวันนี้นะได้มาดูแล้วก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดีนะครับนะที่นะผู้ปกครองท่านใดที่อยู่ที่ประเทศไทยนะถ้าอยากจะต้องการพัฒนาทักษะให้แก่เยาวชนของเราในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองนะก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณครับผม
กับคณะนะครับที่มาศึกษาดูงานนะครับ วันนี้ก็ มาดูนะครับผลผลิตนะครับของโรงเรียนนะครับกอนตอดแห่งนี้นะครับทุกอย่างนะครับที่นี่นะครับ ผลิตเองนะครับทำเองนะครับ ก็ตอนนี้ที่ผมถืออยู่ก็เป็น เบเกอรี่นะครับของผลงานนักเรียนนะครับ จากมหาลัยแห่งนี้นะครับ และก็นมนะครับ ที่เราไปดูนะครับ ก็ เป็นผลิตผลหนึ่งที่นะครับที่มาใช้รับแขกนะครับ และก็ ทุกคนนะครับนักเรียน บรรจุภัณฑ์นะครับ ในการที่จะมารับแขกนะครับ ก็เป็นชุดหนึ่งนะครับที่ทุกคนที่มากอนตอดนะครับ ก็ จะ กอนตอด3แห่งนี้นะครับ เราก็จะได้รับ ชุดรับแขกชุดนี้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยขนมและก็นมที่ ผมได้นำเสนอไปนะครับ ก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็ทุกท่านนะครับ ที่มาในนี้นะครับ ทุกคนก็อิ่มหนำสำราญนะครับแล้วก็ประทับใจกับการต้อนรับนะครับ แล้วก็ รู้สึก ปลื้มนะครับกับการที่มาไม่มี การสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ แต่เขาอยู่ด้วย ตัวเขาเองนะครับ
Tem TV TV T Dek Dai Tem.
ตอนนี้คณะดูงานนะครับของทีมเครือข่ายบัวไกอิสลามอันดามันนะครับ ก็ได้มา รอขึ้นรถไฟนะครับที่สถานีรถไฟเกนดิรีนะครับ เพื่อที่จะเดินทางต่อไปยัง จาการ์ตานะครับ ซึ่งรถไฟนี้นะครับก็จะเดินทาง จากนี้ไปประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นนะครับ ก็จะไปถึงตี 4นะเช้าพรุ่งนี้นะครับ